สวัสดีครับ วันนี้ผมพาแฟนมาเที่ยวนะครับ ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ที่ทะเลนะ ทะเลแถวแหลมฉบังนะครับ ทะเลแถวแหลมฉบัง แถวนี้ก็โอเคนะครับ น้ำก็โอเคใสอยู่นะ แฟนผมก็นั่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะพามาดูทะเลนะครับ ไม่ได้สวยอะไรมากนะ แต่ว่ามันก็โอเค น้ำมันก็ใส ดูครับ ใบไม้เยอะแยะ ถือว่าเป็นธรรมชาติดีนะครับ มีใบไม้ แล้วก็มีเด็กเล่นน้ำนะ เดี๋ยวเดินเล่นก่อน มีเด็กตรงนู้นเล่นทรายนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า ตรงนี้ครับน้ำมันใส โอ้ ครับ น้ำมันใสจริงๆ นะครับ ใส แต่น้ำก็ ถึงน้ำมันจะใสนะครับ แต่ว่าน้ำมันก็เค็มนะครับ โอ้ หอยสังข์นะครับ ถือว่าสุดยอดเลย อ๋อ แต่แถวนี้คงไม่มีปูเสฉวนนะครับ ผมน่าจะเก็บเปลือกหอยไปได้หรือเปล่า เปียก ดูครับ น้ำทะเลใสใส น้ำใสดีนะ ถือว่าโอเคนะ อยากลงเล่นน้ำนะครับ แต่กลัวเปียกนะ อยากลงเล่นน้ำแต่กลัวเปียกครับ ก็เลยก็ อ่ะ เล่นแค่นี้ก็พอนะครับ เดินลงมา มาสัมผัสกับน้ำ โอ้ สุดยอดครับ น้ำแบบ น้ำมันก็ใสดีนะ น้ำใส ชอบครับ ที่นี่ก็คนก็เยอะพอสมควรนะ ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ แต่ก็แบบโอเค นู่น น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แบบว่า ดูดิ ใส่ <laughs> เสื้อชูชีพด้วย นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม